เลย ก็ถือว่าเป็นเกียรติยศของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครั้งวาระสุดท้ายของชีวิตของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็ต้องกระเสือกกระสนอย่างเต็มที่ ทีนี้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยหนุน เอาหนุนพระราชกุมารี แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นว่าประยุทธ์จันทร์โอชาดันเสือกควบคุมอำนาจทั้งหมด แล้วรัฐมนตรีห้าสิบถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้ครั้นที่ตัวเองจะใช้มาตราสิบในรัฐมนตรีห้าสิบมันก็สูญเปล่าไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ใช้กฎหมายมาตราสี่สิบสี่เนี่ยควบคุมทั้งหมดเลย ควบคุมนั่นหมายความว่าใครถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์จะแต่งตั้งหรือจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใดต้องได้รับคำแนะนำจาก หัวหน้าคณะคสช.ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา มันก็เลยพังกันทั้งหมดไง เพราะระบุเอาไว้ว่าหัวหน้าคณะคสช.นั่นหมายความว่าประยุทธ์จันทร์โอชาได้ควบคุมสถาบันพระมหากษัตริย์เรียบร้อยแล้วครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์รู้ไม่รู้ แต่ทำอะไรไม่ได้ พลเอกเปรมติณสูลานนท์อยากให้ประกาศพระอาการประชวรขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าพระอาการหนัก ก็ไม่สามารถปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้ในฐานะพระมหากษัตริย์ในชั่วโมงขณะนี้ พลเอกเปรมติณสูลานนท์น่าจะได้ขึ้นมา น่าจะได้แต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ขึ้นมาในบัดดล เพราะนี่เท่ากับว่าแสดงว่ายังไม่มีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพราะอะไรถ้าหากแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ย ตอนนี้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จะต้องทำหน้าที่แล้วในฐานะในขณะที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรหนักอยู่ แต่ไม่มีการแต่งตั้งเห็นไหมฮะ ทีนี้สำนักพระราชวังเนี่ยฝ่ายที่หนุนสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเนี่ยก็ขึ้นมาชูสมเด็จพระบรมว่าจะต้องแต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่ฝ่ายพลเอกเปรมติณสูลานนท์ไม่ยอม แล้วก็คนที่หนุนพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันนะ ก็เกิดปฏิกิริยา อันนี้เกิดปฏิกิริยานะฮะเห็นเห็นกันเลยฮะจะจะกันเลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับเพราะด้วยความห่วงใยและด้วยความจงรักภักดีว่าวันนี้เนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยกำลังเป็นเครื่องมือของคสช.และกลุ่มอามาตย์ กำลังเป็นเครื่องมือของคสช.และกลุ่มอามาตย์เลยนะฮะวันนี้กลุ่มคสช.ควบคุมสถาบันพระมหากษัตริย์ ประยุทธ์จันทร์โอชารู้ตัวว่าการทำอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่ทำอย่างนี้ตัวเองก็แย่แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพลาด พลาดเพราะได้ทำในสิ่งที่นะครับไปเชื่อเพื่อนตัวเอง ไม่เชื่อคนอื่นไม่เลี้ยงลำฮะวันนี้ยอมหัก ถ้ายอมหักกับกลุ่มพลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้วมองพลเอกเปรมติณสูลานนท์ว่าไม่มีอำนาจเนี่ย คุณอย่าลืมนะฮะคุณเนี่ยแม่งโคตรกระจอกในสายตาพลเอกเปรมติณสูลานนท์เลยประยุทธ์จันทร์โอชามึงอ่ะโคตรกระจอกเลย มึงเนี่ยยังมีกำลังในกองทัพกำลังกองทัพเนี่ยยังสั่นคลอนได้นะประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้มันยังสดแค่นั้นเอง มันยังต้นน้ำแค่นั้นเอง มันยังไม่ปลายยกมันแค่เป็นแค่ต้นยกถ้ามึงเจอปลายยกแล้วมึงร่วงแน่นอนฮะ ขนาดพันตำรวจโทด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตร มีคนนับล้านล้านคนไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านคนสนับสนุนเนี่ย พลเอกเปรมติณสูลานนท์ยังสามารถโค่นได้เลยนับประสาอะไรกับมึงไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา คิดให้ดี ถ้าเขาไม่เจ๋งจริงเขาไม่ทำหรอกถ้าเขาไม่เจ๋งจริงเนี่ยเขาอยู่มาไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอกครับในฝ่ายอำมาตย์นะ ไอ้ทหารหนุ่มกำลังคะนองกันเนี่ยคิดว่าวางแผน ทหารรุ่นใหม่แล้วกันคิดว่าวางแผนสลับซับซ้อนแล้วมึงยังไม่เจอขาเก๋าอย่างพลเอกเปรมอย่างสุรยุทธ์จุลานนท์ หรืออำมาตย์หรือมือที่มองไม่เห็นที่อยู่ข้างหลังเขามีความแยบยลมากกว่านี้เขาสามารถจัดการได้ ประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในสถานะที่วันนี้เนี่ยนะถ้าในสายตาของอำมาตย์นะเสร็จ อำมาตย์ถึงจะเพลี่ยงพล้ำถึงโดนประยุทธ์หักเนี่ยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เสียหน้าสุรยุทธ์จุลานนท์เสียหน้า แต่อย่าลืมว่าประวิตรวงษ์สุวรรณอนุพงษ์เผ่าจินดาพร้อมที่จะหักประยุทธ์จันทร์โอชาได้ตลอดเวลา เพราะทั้งสองคนนี้คุมอะไรฮะ ประวิตรวงษ์สุวรรณคุมกระทรวงกลาโหมอนุพงษ์เผ่าจินดาคุมอะไรครับ คุมมหาดไทยฮะคุมสายปกครอง และสายความมั่นคงทั้งคู่ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้ แล้วทำไมสองคนนี้ต้องต่อรองเอาตำแหน่งนี้เพราะอะไร เพราะมีการตกลงกันไว้แล้วถ้าประยุทธ์หักเรื่องนี้อีกครับประยุทธ์ตาย เพราะตอนแรกจะเอาประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่วันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาหักเอาเอง แล้วเอาตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยปลอบใจซึ่งการเป็นว่ารัฐมนตรีว่าการกลาโหมเนี่ยประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นมาแล้วไม่ตื่นเต้นแต่ต้องการอยากเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ได้เป็น ประยุทธ์จันทร์โอชาก็เท่ากับมีหอกข้างแคร่อยู่สองคน อนุพงษ์เผ่าจินดาก็แทงกักกักทั้งประวิตรวงษ์สุวรรณทั้งประยุทธ์จันทร์โอชาแทงกักฮะ เวลาอยู่ตรงนี้ก็พูดกับประวิตรอีกอย่างหนึ่งเวลาพูดเวลาอยู่อีกที่หนึ่งก็พูดกับประยุทธ์จันทร์โอชาอีกอย่างหนึ่ง และก็พูดกับเปรมอีกอย่างหนึ่ง ก็คือกูเอาตัวรอด ไอ้เถิกมันยังไงมันก็เอาตัวรอดฮะคุณไม่ต้องไปคิดหรอกครับไอ้เถิกมันทำอยู่แล้วฮะมันไม่สนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางฮะไอ้ตุยมันก็ตุยหน้ามันก็อึนอยู่อย่างนั้นแหละฮะ แต่มันก็ เอาตัวรอดได้ฮะเอาพูดง่ายๆว่าจากทหารที่เป็นนักเล่นดนตรีอ่ะ แล้วก็รับใช้นายอ่ะจนสามารถขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ได้อ่ะเอาง่ายไม่ได้มาจากสายนักรบนะฮะอนุพงษ์ เผ่าจินดาเนี่ยแม่งเป็นนักดนตรีอ่ะ เป็นทหารนักดนตรีดุริยางค์อ่ะอยู่กองดุริยางค์อ่ะแม่งสามารถขึ้นมานี้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกได้แต่นักรบที่รบอย่างกล้าหาญชายชาติทหารที่ไปรบ ตรงนู้นตรงนี้มาไปเสี่ยงชีวิตมากลับไม่ได้ขึ้นฮะถูกเฉลี่ยอย่าง อนุพงษ์เผ่าจินดาขึ้นไม่งั้นเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นมาขนาดนี้ได้หรอกครับอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ย อนุพงษ์เผ่าจินดาก็แทงกักหมดทุกคนเหมือนกันเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาที่แทงกักกับเพื่อนรักตัวเองก็คือไพบูลย์คุ้มฉายาเหมือนกัน ก็หลอกล่อให้ไพบูลย์คุ้มฉายาดิ้นสุดท้ายตัวเองก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวกูขอเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อไป แล้วเดี๋ยวมึงค่อยมาเสียบกูเดี๋ยวให้มันนิ่งกว่านี้ฮะไพบูลย์คุ้มฉายาก็จะถูกหลอกแบบนี้ฮะ แล้วไพบูลย์คุ้มฉายาก็จะทำอะไรไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคสช.เพราะมีอำนาจในการแต่งตั้งตัวเองสามารถแต่งตั้งให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในอำนาจได้ ถามว่าไพบูลย์คุ้มฉายาจะกระด้างกระเดื่องได้ไหมก็ไม่ได้ได้แต่เก็บความแค้นเอาไว้ในใจเท่านั้นนะ สรุปสุดท้ายแล้วมันเป็นเกมหลอกกัน ไพบูลย์คุ้มฉายาก็ถูกหลอกอีกต่อไปแต่ว่าไพบูลย์คุ้มฉายาก็มาถึงวันนี้ได้ก็ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มนะ ชีวิตตัวเองเนี่ยนะครับในการต่อสู้รับราชการทหารมาเนี่ยขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เห็นไหมครับเรื่องราวเนี่ย มันเข้า ผมกำลังวิเคราะห์ให้ท่านฟังว่า สถานการณ์บ้านเมืองนะครับหรือสถานการณ์ของคสช.เองแม่งก็เกือบจะตายห่าอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับเราก็ทำกิจกรรมของเราไปเราก็อยู่ของเราไปอย่างเงี้ยอย่าลืมจับกลุ่มรวมกันนะ นะครับ ความมันมันเกิดขึ้นตรงไหนรู้ไหมฮะมันเป็นการท้าทายครับท่านผู้ฟังทุกท่านฮะ มันเป็นการท้าทายว่าประยุทธ์จันทร์โอชามึงจะแก้ยังไง แล้วเดี๋ยวมึงเจอสภาวะปลายปีนี้นะอันนี้ช่วงกลางปีแล้วนะครับจะค่อนเข้ามาทางปลายปีแล้วเนี่ย ช่วงปลายปีช่วงสิ้นปีเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งเหงือกบานแน่นอนฮะ เพราะไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมา เดี๋ยวมันจะมารุมมาตุ้มอยู่ช่วงสิ้นปีฮะ ทีนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งไปไม่เป็นฮะดูซิว่ามึงจะรอดยังไงแล้วสถานการณ์ของตัวเองด้วยว่ากูจะทำยังไงกับตำแหน่งผบ.ทบ.วันนี้คิดจะเป็นเองคิดเป็นเองก็เท่ากับประกาศศัตรูกับทุกคนเหมือนกันฮะรวมทั้งไพบูลย์คุ้มฉายาด้วยไพบูลย์ก็ไม่ใช่ว่าไก่อ่อนจะไม่รู้ว่านี่เป็นเทคนิคของประยุทธ์จันทร์โอชาเนียนแค่นั้นเองฮะแต่เขาก็ไม่ยอมหรอกฮะเพราะตอนนี้กุมอำนาจอยู่ ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มี ไพบูลย์คุ้มฉายาประยุทธ์จันทร์โอชาก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะครับว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่พ่อไพบูลย์คุ้มฉายานะฮะ ที่จะสามารถอะไรก็ได้จะสามารถบอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวาไม่ใช่ฮะ ไพบูลย์คุ้มฉายาก็ต้องการ กับค่าแรงที่ตัวเองได้ลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยนะฮะ กูก็ต้องขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกถ้า ถ้าไพบูลย์คุ้มฉายาขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งก็สั่นคลอนฮะ เพราะว่าในกองทัพเนี่ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดยังมีตลอดฮะผมบอกได้เลยครับมีตลอดครับแล้วก็มีทุกขณะจิตเพราะอะไรครับเพราะทุกคนเนี่ยนะครับทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงกันทุกคนฮะ ถ้าไม่มักใหญ่ไฟสูงไม่มาเป็นข้าราชการหรอกฮะคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะครับร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือกูต้องการ มีอาชีพมีตำแหน่งสูงสุดในอาชีพรับราชการของกู เหมือนผู้ว่าเป็นนายอำเภอเสร็จตำแหน่งที่สุดของนายอำเภอคืออะไรคือได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเช่นเดียวกันครับบรรดาขุนทหารทั้งหลายเนี่ยก็ตามชั้นวรรณะของตัวเองนะฮะ ถ้าเป็นนายสิบกูก็อยากเป็นผู้พัน ถ้าเป็นผู้พันกูก็อยากเป็นนายพลถ้าเป็นนายพลกูก็อยากเป็นผู้บัญชาการ มันก็ไต่เต้าขึ้นเป็นลำดับอยู่แล้วครับมีความทะเยอทะยานอย่างเต็มที่ถ้าไม่ทะเยอทะยานไม่มาเป็นทหารหรอกครับไม่มารับราชการหรอกครับอันนี้เป็นอุปนิสัยปกติของคนที่รับราชการทุกคนอยู่แล้วฮะ เพราะมีความทะเยอทะยานนะฮะเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่เสียหาย แต่ไอความว่าทะเยอทะยานเนี่ยแหละครับมันเป็นตัวผลักกิเลสนะครับแล้วให้ไปปิดนะครับปิดหูปิดตาปิดใจ จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองได้มาซึ่งอำนาจตรงนั้นนะ อย่าลืมว่าคนพวกนี้บ้าอำนาจนะ อย่าลืมว่าคนพวกนี้เนี่ย ต้องการเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเฉยๆไปเลยครับ เฉยๆไปเฉยๆวันนี้เนี่ยเขาต้องการเปิดสงครามให้ซัดกันเอง ที่เปิด เอ เอส ที วี ได้มือที่มองไม่เห็นเป็นคนสั่งการให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยปลดล็อกให้ฝ่ายนะครับเขาเรียกว่าฝ่ายพันธมิตร และก็ฝ่ายกกปสเนี่ยเปิดทางในการเดิน นี่เป็นคำสั่งของส่วนของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะฮะประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะมันมีอำนาจบางอย่างมากกว่า มากกว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นคนสั่งการประยุทธ์จันทร์โอชาจะมาทำอะไรผีผานหรือโจงครึ่มตอนนี้ไม่ได้ ถ้าโจงครึ่มตอนนี้นะฮะมีแต่เสียกับเสียเพราะว่ากำลังต่อสู้กำลังไล่ล่านะครับนั่นคือทั้งแผงอยู่กำลังจัดการกับฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ นะครับถ้าจะต้องมามาเป็นศัตรูแบบเปิดหน้ากับฝ่ายอำมาตย์ถึงจะเป็นสงครามเย็นกับอำมาตย์แต่ก็ยังเป็นสงครามเย็นก็ยังดี แต่ถ้าหากเปิดกันสู้เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาจึงต้อง ปล่อยให้ เอ เอส ที วี ได้เปิด ก็รู้ว่า เอ เอส ที วี วันหนึ่งก็จะต้องมาทำลายตัวเองประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยใช้วิธีถ้างั้นเนี่ยก็เปิดให้เสื้อแดงด้วย ให้เสื้อแดงมาซัดกับเสื้อเหลือง ให้เสื้อแดงมาเป็นเกาะแล้วมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ประยุทธ์จันทร์โอชามีแผนหนึ่งแผนสองเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะครับมีแผนหนึ่งแผนสองนะ อีกแผนหนึ่งครับที่เตรียมการไว้สำหรับประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยบีบอัดให้แน่นให้อึดอัดเสร็จแล้วก็จะปล่อยออกมา ก็คือบรรดาคนที่ติดคุกทั้งหลายเนี่ยนะฮะประยุทธ์จันทร์โอชากำลังชงเรื่องนิรโทษกรรมแล้วจะปล่อยคนเสื้อแดงออกมา ก็เพื่อที่จะเอามาซัดกับใครครับกับฝ่ายอำมาตย์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ แล้วตัวเองจะขึ้นภูดูหมากัดกันฮะแต่วันนี้เนี่ยผมท้าทายประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามึงจะดูมึงจะขึ้นภูดูหมากัดกันหรือ นะครับหรือมึงจะเสร็จกันแน่ฮะประยุทธ์จันทร์โอชาก็คิดเอาแล้วกันนะ วันนี้อย่าคิดว่าคนไม่รู้แผนของคุณคนไม่รู้แต้มของคุณหรือคนไม่รู้เหลี่ยมของคุณนะ ผมบอกแล้วไงฮะถ้าคุณอ่านหนังสือได้ผมก็อ่านได้ถ้าคุณเรียนยุทธวิธีได้ผมก็เรียนได้เหมือนกันนะ มันไม่มีใครอ่อนกว่ากันหรอกครับยิ่งโดยเฉพาะโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กขนาดนี้เนี่ยยุทธวิธีของคุณคิดมายังไงฮะไม่ใช่ไม่มีใครแก้ครับเขาแก้ได้หมดละฮะ อยู่ที่นะครับความพร้อมขนาดไหนแต่คุณกำลัง ท้าทายกับอำนาจของประชาชนที่คุณอาจจะไม่เคยเจอ คุณอาจจะมองว่าคนเสื้อแดงมีไม่เท่าไหร่ ประชาชนไม่กล้าออกมาหรอกประชาชนเฉยๆกูควบคุมไม่หมดวันนี้เนี่ยผมบอกแล้วไงครับมันต้นยกไง แล้วปลายยกเนี่ยขามึงเดินไม่ออกแล้วมึงจะไปยังไง คุณอย่าคิดว่าวันนี้เนี่ยแรงผลักแรงปัจจัยที่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณจะอ่อนแรงจากอะไรจากทหาร ที่อยู่ในกองทัพจากตำรวจและข้าราชการเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยเขาเขาพร้อมที่จะลุมกระทืบมึงเมื่อไหร่ก็ได้ จริงๆครับวันนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยช่วยได้เยอะนะ ช่วยพี่น้องคนเสื้อแดงให้หนีออกมาช่วยพี่น้องคนเสื้อแดงบดบังให้เนี่ยแล้วสามารถหนีแจ้งข่าวให้ทราบเนี่ยหนีออกมาได้หมดเนี่ยหนีออกมาได้หลายคนเนี่ยจากตำรวจทั้งนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความชัดเจนว่าตำรวจวันนี้เนี่ยนะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ฮะ อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์แม่งเป็นตำรวจชั่วๆก็ช่างแม่งเหอะแต่ตำรวจดีตั้ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ ที่พร้อมที่จะโค่นประยุทธ์จันทร์โอชาร่วมกับประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะให้คำนึงไว้ว่าวันนี้กองกำลังมีอยู่ในประเทศเรียบร้อยแล้ว รอแค่การรวมตัวของประชาชนและการลุกฮือของประชาชนเท่านั้น ก็แค่นั้นเองนะครับ เอาละฮะวันนี้ก็ หมดเวลานะฮะก็พูดมาตั้งนาน นะครับวันนี้หวังว่าพี่น้องคงจะได้สาระนะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยท่านช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อย แล้วก็ส่งต่อๆกันหน่อย ให้มันคึกโครมให้มัน กระเฮือนกระหือรือกันหน่อยนึงฮะอย่าซึมซึมอย่าเศร้าๆเอาเล่นเอาเฮเอามันนะฮะผลเชิงจิตวิทยาช่วยกันครับ ท่านจะชอบผมจะเกลียดผมหรือยังไงก็แล้วแต่แต่วันนี้เนี่ยผมขออยู่อย่างหนึ่งว่ามันเป็นหน้าเสือในการสู้นะครับขอความกรุณาว่ามันเป็นการสู้ที่เป็นหน้าเสือที่เราจะต้องสู้กับฝ่ายอำมาตย์และฝ่ายเผด็จการคสช.นะครับก็ตั้งใจกันแล้ววันนี้เนี่ยไม่มีทางทะเลาะกันครับต้องมาจับมือกันก่อนแล้วลุยกับมันฮะเอาละฮะวันนี้ผมหนุ่มโคราชลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ